อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กับปังจังด้วยนะคะ ก่อนเข้านะจ๊ะ ละครสั้น เอฟ ซี เรื่อง แม่ใจดี อ๋อใครอะหล่อจังเลย ถ้าจังจะเป็นผู้ชายซะด้วยดูซิ โอ้โห ลูกจ๊ะ ไปกินข้าวได้แล้วจ้า ได้ค่ะแม่ ฮะ มาแล้วเหรอจ๊ะ ใช่แล้วค่ะแม่ ไปทำอะไรมาฮะแก้มแดง อ๋อ เปล่าค่ะคุณแม่ ไป ไปนั่ง ไปนั่งที่โต๊ะเลยจ้า ค่ะ โอเค แล้วก็ แม่ วันนี้แม่ทำ วันนี้แม่ทำนี่ แม่ทำข้าวผัดให้ลูกกิน อืม อร่อยจังเลยค่ะแม่ อืม แม่ก็อร่อยเหมือนกันจ้ะลูก อืม อร่อย แม่ทำอาหารอร่อย จังเลยค่ะ ดูสิ หลังพรุ่งนี้แม่อย่าลืมพาหนูไปสวนสนุกด้วยนะคะ ได้จ้า ค่ะ โอเค เราจะดูผู้ชายคนนี้อีกครั้งหนึ่ง แย่ ไม่นะ ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว นี่ลูกเป็นอะไรของลูก เออ ไม่เป็นไรนะลูกเดี๋ยวแม่จะพาลูกไปโรงพยาบาลไปเลย ตอนนี้ฉันไม่รู้เลยค่ะว่า ลูก น้องของคุณ มีอาการเขินหนักมากค่ะ ฮะ แม่ก็ว่าอยู่นะทำไมลูกปิดแก้มแดงอย่างนี้อ่ะ ลองฉีดยาอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ เอาเฮ้ย เอา เอาเข็มฉีดยาของฉันมานะ ไม่ ฉันจะไม่อยากฉีดยา ไม่ เออมา เออ นั่น นั่นพวกคุณทำอะไรกันนะคะ กันลูกและน้อง เธอ น้องของคุณค่ะ ขโมยเข็มฉีดยา เฮ้ยมาแล้ว ไม่ เอามา ไม่ เฮ้ย เอามา ไม่ เอ้ยเอามาเดี๋ยวนี้นะ น้อง ไม่อยาก ไม่เอาฉันจะเตะ ป้า รีบไปซ่อนแล้วเออซ่อนในตู้ล็อกเกอร์ดีกว่า น่าจะเงียบดี ฮึบ มันหายไปไหนแล้วเนี่ยเอ้ยมาดูเน่ เอามา เฮ้ยทำไมมันวิ่งเร็วกว่าเราอย่างนั้นเนี่ย เฮ้ย หาไม่เจอเลย หาไม่เจอก็วิ่งเปิดดูตู้ล็อกเก็ตนะคะ ดูนั่นสิเขาร้องเพลงแล้วโห อยู่โรงเรียนนี้นี่เอง เพลงมายังเนี่ย มาแล้ว
Two, one, go!
โอ้โหเพลงไพเราะจัง ดูสิ <laughs> ฮ่าฮ่า แล้ว แล้วเออ แล้วคุณหมอน่าจะหาไม่เจอแน่ๆเพราะฉันแอบอยู่ตรงนี้ แอบดูเขาชั่วโมงนึงดีกว่า เอาหนูจ้ามาทำอะไรจ้า อ้าวหนูแอบมาดูค่ะ กลับบ้านด้วยจ้า เอออยากมาดูอีก นี่หนูจ้าอะไรคะแม่ แล้วหนูคืนเข็มฉีดยาให้คุณหมอหรือยังจ๊ะยังค่ะ แล้วเมื่อไหร่จะคืนล่ะจ๊ะ อ่า ก็หนูกลัวคุณหมอฉีดค่ะ เออเดี๋ยวแม่เอาไปคืนก็ได้ อ่าเข็มฉีดยาเจอแล้วนั่นไงเด็กคนนี้คุณหมอคะใจเย็นๆค่ะ เดี๋ยวฉันเอาคืนให้นะคะก็ได้อืมอ่ะคืนจ้ะลูกเย้ได้เข็มฉีดยากลับคืนแล้วค่ะ บ๊ายบายคุณหมอ บ๊ายบาย